มามาเอาไปไป จะออกได้ป่ะเนี่ย ข้ามบ่ เขาเรียกมาหาเขาเรียกเสียป่ะฮะ อ๋อเข้ามาเนี่ย
อึ่งน้อยจังได๋เนี่ยขี้กันขาก ขี้กันขากหน่อย
ขี้กันขาก
อืมขี้กันขากขี้กันขากว่ามันอึ่งนึกว่ามันอึ่งหน่อยขี้กันขากหน่อย นี่ครับเพิ่นก็แบกข้าวซอกข้าวสาร นี่ครับก็ สำหรับเพิ่นใส่ถุงแนวนี้ครับเป็นกระติกน้ำมันครับ น้ำมัน <laughs> มีทั้งเครื่องตาทีตาห่างหันนี่ กระดุงก็มีพร้อม เติมแก๊สเรียบร้อยแล้วพร้อมใส่รับประทานนี่ ตัวนี้บ่ทันเติมตัวนี้บ่ทันเติมเพิ่นกำลังแบกขึ้นไปครับ นี่ครับเพิ่นก็เติมแก๊สเติมยังเรียบร้อยแล้วนี่ พร้อมใส่ครับ พากันไปซื้อหยังน้อ <laughs> สาวหน่อยนี่พาพาพากันอายแท้ <laughs> ใครซื้อไปขายบ่ใคร เออเป็นร้านค้าเนาะซื้อไปขาย นี่ครับบางคนเพิ่นก็ได้ศาสตร์ครับ ได้ศาสตร์ได้หยังลงมาครับนี่ นี่ครับยายเราหิวมา พายมาครับบ่ฮู้ว่าอิหยังอยู่ข้างใน ได้อิหยังน้อมาหานี่น้ออิหยังอยู่ในกระสอบ
หมากไม้
มักไม้ เอ้ย เพิ่นก็ได้พริก เป็นพริกเป็นพวกชอกขาหมดครับ นี่ครับเพิ่นก็ได้มา นี่ครับคือเป็นบรรยากาศ นี่ครับส่วนมากกับของอยู่ของกินกับไข่ครับ นี่ครับแผนกหาบก็ยังหาบคือเก่าครับ หาบกระดุงกระเบียนครับเป็นกระดุงเป็นกระเบียนครับ นี่ครับพึ่งวิธีเอาลงครับ เพิ่นก็จะถอยหลังลงครับตอนลงถอยหลังลง นี่ครับ กับพาพี่พาน้องเฮาเบิ่งวิธีลงครับ เอาสิ่งเอาของลงก็เป็นกำลังใจเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็ ใกล้จะห้าโมงเช้าแล้วครับก็ยังมีคนมาคือ ยังมีคนมาอยู่ครับเพิ่นก็ยังเดินทางข้ามมาอยู่ครับ ข้ามมาฝั่งไทยครับข้ามมาซื้อข้าวซื้อของครับ นี่ครับ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วครับ แต่ว่าผู้มาก็ยังมาคือเก่าครับ นี่ครับก็ สำหรับเพิ่นใส่ถุงแนวนี้ครับเป็นกระติกน้ำมันครับ น้ำมัน <laughs> มีทั้งเครื่องตาทีตาห่างหันนี่ กระดุงก็มีพร้อม นี่ครับกระส่วนมากเพิ่นมาเพิ่นก็ถือถาดไข่ครับ เป็นถาดไข่เป็นกระติก มาใส่น้ำมันครับ อืมเติมแก๊สเรียบร้อยเนาะ เติมแก๊สเรียบร้อยแล้วพร้อมใส่รับประทานนี่ ตัวนี้บ่ทันเติมตัวนี้บ่ทันเติมมันก็ต้องแบกขึ้นไปครับ นี่ครับเพิ่นก็เติมแก๊สเติมยังเรียบร้อยแล้วนี่ พร้อมใส่ครับ อึ้งน้อยจังได๋เนี่ยขี้กันขาก ขี้กันขากหน่อย
ขี้กันขาก
นี่ขี้กันขากขี้กันขากว่ามันอึ้งนึกว่ามันอึ้งหน่อยขี้กันขากหน่อย นี่ครับเพิ่นก็แบกข้าวซอกข้าวสาร นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศครับเป็นภาพบรรยากาศตอน กลับเพิ่นครับเพิ่นก็กลับ เพิ่นก็ซื้อข้าวซื้อของแล้วเพิ่นก็ หิวลงมาครับหิวลงมาพร้อมที่จะ กลับครับเอาขึ้นเรือ ถ้าหมู่ถ้าพวกที่ร่วม ทางเดินกันมาครับ เออ เออซื้อน้ำมันเนาะ ไปซื้อน้ำมันเนาะ เออซื้อน้ำมันนี่ครับเพิ่นก็ได้กระติกเดี๋ยวจะนอนมาแบบนี้ครับ นี่ครับ เต็มบามาเลยเต็มบาเต็มมือมาเลย นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็พายมาครับพายมาค้อนมาครับหิวมาครับ นี่ครับของอยู่ของกินเต็มไม้เต็มมือครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นมาสื่อใจ มาสื่อของอยู่ของกิน นี่ครับผู้เพิ่นหาบเพิ่นก็ยังหาบคือเก่าครับ อืม พักอีหยังพักกะแยง พักกะแยงโอ้ผู้ใดหมดพักกะแยงเมื่อนำมาทานเนี่ย เออหิวมาเต็มมือเลยเนาะ <laughs> เออของอยู่ของกิน ต่างคนต่างใดมาครับ
เอามาติดโต๊ะค่ะ
อืม อืม เอาสู้สู้สู้เป็นกำลังใจให้ <laughs>
เอาโต๊ะก็ไปได้โต๊ะก็ได้บัดนี้
เออ เออ
เดี๋ยวเขียนมานะ นะพยาคันค่ะ
เขียดขั้นคากเขียดขั้นคากหน่อย
ค่ะเธอไปจับมันระว่างลืมไปกินของเด้อ
อืม
เบียร์นะ
เออ
อ้าวกูก็น่ากลัว
อืม เออ
มามันอยู่เอามันมาบ้าง ไป
ว่างมันเนี่ยตี้เขียดขั้นคากนั่น
เอาฝาอยู่ก็ไป ไป
นี่ครับผมจะพามาเบิ่งครับมามาพามาเบิ่งเพิ่นทำงานครับ เพิ่นทำงาน นี่ครับ เพิ่นทำงานเพิ่นขนน้ำขนของครับขนของมากขึ้นเรือครับ นี่ครับคือเป็นวิถีชีวิต ชีวิตของคน ฝั่งโขงครับ หรือว่าคนหิมของครับสองฝั่งไทยลาวเฮาส่วนมากก็จะใช้ชีวิต อยู่กับท่าเรืออยู่กับเรือแบบนี้นะครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับเพิ่นก็แบกที่นอนมาครับ ซื้อที่นอนขามเมื่อฟังพุ่นครับ
เดี๋ยวขอย่างขึ้นเด้อนี่เด้อ
นี่ครับ วิธีเอาลงก็เอาลงแบบนี้ครับ
ไป
นี่ครับตอนนี้เพิ่นก็กำลัง ลงมาครับลงมาเพื่อจะขึ้นเรือกลับบ้านครับนี่ครับ ผู้หาบครับผู้หาบผู้ยังนี่ครับรถสวนทางครับรถสวนทางครับ นี่ครับรถสวนทางกันครับ นี่ครับว่าใส่ความสามารถเฉพาะตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ได้หยังละนางคือบ่เห็นถือหยังล่ะ เออ นี่ครับ เต็มไม้เต็มมือของคนครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศสองฝั่งโขงครับ เออ พายกระเป๋าใหญ่แท้ <laughs> พายกระเป๋าใหญ่แท้ บ๊ายบายเออบ๊ายบายเออ
นักเด้ใหญ่นะ เก่งสุดเลยนะ
เออ ดีแล้วละ
ไปขอสิพาจะไปซื้อเพิ่ม
อืมดีแล้วละเก่งนั่น นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายครับกำลังวุ่นวายขนเขาขนของขึ้นเรือครับ ขึ้นเรือต่างคนต่างอยากจะกลับแล้วครับเพราะว่าเริ่มจะเข้าห้าโมงเช้าแล้วครับ เป็นเวลาเริ่มจะเข้าห้าโมงเช้าแล้วนี่ครับ นี่ครับคือบรรยากาศครับกะไปกระจุดจอจากเมื่อบานแล้วครับ <laughs> นี่ครับ เป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศ แบบธรรมชาติธรรมชาติเป็นบรรยากาศแบบสวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ก็สำหรับ ท่านใดหรือว่าผู้ใดครับอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ครับมันเป็นบรรยากาศ แบบธรรมชาติธรรมชาติครับก็หาเบิ่งหม่องอื่นก็หาเบิ่งยากครับพี่น้อง ก็ต้องมาเบิ่งหม่องนี้ครับ มาเบิ่งหม่องนี้ครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นความสัมพันธ์ครับพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮาครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับขาไปอยากเห็นบรรยากาศแนวนี้อย่าพลาดครับพี่น้อง ต้องมาเดินทางมาเบิ่งโดยตัวเจ้าของเองก็ได้ครับ นี่ครับจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับแต่ว่าส่วนมากจะจะหายากแหละครับ เพราะว่า แต่ มองข้ามพรมแดนเป็นเป็นธรรมชาติแบบนี้บ่มีครับ บ่มีเพิ่นก็เริ่มปรับปรุงเริ่มปรับปรุงให้เป็นท่าเรือเป็นท่าเรือแบบดีแบบดีแล้วกับบรรยากาศแบบนี้ก็จะหาเบิ่งได้ยากครับนี่ยังเป็นท่าเรือธรรมชาติอีหลีอยู่ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศแบบสวยงามครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับก็ ส่วนมาก พี่น้องทางฝั่งนั้นครับทางฝั่งสปป.ลาว ก็ถามก็ตอบดีครับอัธยาศัยเพิ่นก็ดีครับเพิ่นก็เว้าจานำครับเพิ่นบ่ยิงครับคันด่าเฮาเว้าเฮาถามเพิ่นก็ตอบโต้ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ <laughs> เทิงกินเทิงย่างอันนี้ <laughs>
คือได้อย่าลงของเนาะหามึง
พากันไปซื้อหยังน้อ สาวหน่อยนี่พาพาพากันอายแท้
เอาอันหัวไปมัดหนึ่งอัน
อืมเครื่องใส่ไม้ซอยเต็มมือเลยเนาะ <laughs> แต่กระสอบเป็นยังน้อฮะนี่เนาะ กระสอบห้ำ กระสอบห้ำเพิ่นว่า เทิงเตาแก๊สเทิงกระติกน้ำมัน เทิงเตาแก๊สเทิงกระติกน้ำมัน บากระแบกมือกระถือเอาสู้สู้ พูดครับ กำลังแบกหวด ที่ครับก็สำหรับ
เพราะว่าเขาสิขามไปเที่ยวหุ่นนอกบ่ได้ขาม
คนที่ บ่ได้ข้ามบ่ได้ข้ามว่าสิไปหลายเทื่อบ่ทันได้ไปได้จ้านไอ้สงกรานต์สงกรานต์ เขาไปเบิ่งเจ้าของเด้อ ไปเบิ่งเจ้าของในห้อง YouTube วันนานาช่องวันนานา วันนานา เด้อ นี่ครับ ส่วนมากเพิ่นก็จะซื้อข้าวซื้อของครับซื้อพวกผลหากรากไม้ครับ ซื้อมาเต็มไม้เต็มมือครับ กระสอบปุ๋ย นี่ครับผมจะพามาเบิ่งบรรยากาศไกลๆครับ ไกลๆในเรือของเพิ่นครับ นี่ครับในเรือของเพิ่นก็จะมีของมีของที่เพิ่นซื้อมาครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างครับของใส่ครับ เป็นหมักโม่หมักโม่หมักแตงเครื่องใส่ครับเป็น เป็นถังครับ
มามาเขามาเขามากี่พาออกนี่ไว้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 
นี่ครับ
อุ้ยเมื่อย จนหอดเทิงด่าแล้วลงมาอีก ไปป่ามาเนี่ยเออเออ
นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ ของเพิ่นก็ใส่มาเต็มลำเรือเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผมจะพาเบิงครับพาเบิงผู้สาวเพิ่นจะขึ้นเรือครับ นี่ครับ นี่ครับคือเป็นภาพบรรยากาศแบบสวยงามครับ กะส่วนมาก แต่ผู้สาวทาง ฝั่งสปป.ลาวเพิ่นก็จะมีแต่คนงามๆคือกันครับพี่น้อง ก็บ่แตกต่างกันครับ
เพื่อเขามีโฮมจากก็นั่งเนาะนั่งนอกแบงค์ คุณไปนั่งแบบ
มามาเอาไปไป จะออกได้ป่ะเนี่ย ข้ามบ่ เขาเรียกมาหาเขาเรียกเสียป่ะฮะ อ๋อเข้ามาเนี่ย
นี่ครับ ก็บางคนเพิ่นก็ขึ้นนั่ง นั่งถ่าเรือออกจนเมื่อยก็มีครับเพราะว่า คนส่วนมากมาเรือลำเดียวกันครับก็ต้องนั่งก็ต้องรอครับ นี่ครับคือเป็นภาพบรรยากาศครับเป็นภาพบรรยากาศ โดยรวมครับเป็นภาพบรรยากาศโดยรวม ตอนเพิ่นจะกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเอาของขึ้นเรือครบแล้วเพิ่นก็จะกลับพร้อมกันเลยครับ
เอายังใส่รถมึงเอารถ
<laughs>
มึงเอาเอาเอายัง
นี่นี่ครับรถปูนครับรถปูนใส่ไว้อย่างเต็มลำเลยครับ นี่ครับเป็นรถปูนเป็นปูนซีเมนต์ครับเป็นปูนซีเมนต์เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็ซื้อจากฝั่งเฮาข้ามไปคือกันครับพี่น้อง ก็สำหรับ คลิปนี้ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบบรรยากาศครับ ขอจบบรรยากาศ ไปเพียงซ้ำนี้ครับพี่น้องเพราะว่า กะ เวลาใกล้จะหาโมงแล้วครับเพราะว่าไผก็จะได้เดินทางครับครับ กะคันถามมีโอกาสครับถ้ามีโอกาสคลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมก็จะมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกครับ คุณครับ เพิ่นแบกปูนปูนแตกครับสอบปูนแตก นี่ครับ นี่ครับก็เป็นปัญหาครับเป็นปัญหาในการทำงานคือกันครับพี่น้องก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พอกันคลิปหน้าครับผม